แตงเต็มเลยนะเนาะ อืมเดี๋ยวมาออกลูกโตๆนะจ๊ะออกลูกโตๆนี่ เอ้าทำไมเปิดอันนี้ไว้เนี่ย ลืมเหรอลูก เปิดไมโครเวฟไว้ นี่อะไรอะไรนะ เปิดไฟ แม่ เปิดอันนี้ไว้นะ สว่าง อันนี้อะไรอ้าน้ำพริกลาบเมื่อวานที่ทำว่าจะทำลาบให้หลานให้ลูก เอ้าไฟไม่ออกเหรอ เดี๋ยวมันค่อยออกทีละอันนะคะ เปิดอันนู้นออกอันนี้ไม่ออกอันนี้ออกอ๋ออ๋อ เป็นบางครั้งอ่ะนู้นออก ไปในเมืองกันหมดแล้วไปหลายวันก็เออปลายังอยู่นี่อยู่ นะจะแกงปลา จะลาบปลา อืมปลาเมื่อวานปลาทอดปลาไว้อีก ไปหลายวัน แกง ปลา ว่าจะทำเนี่ยน้ำเงี้ยวยังไม่ได้ทำ อะไรของลูกเยอะแยะมากมาย เนื้อหมูเนื้อควายเหรอ อืมข้าวดู ไปอยู่ในเมืองกันหมด ไปกี่วันไม่รู้ นี่อะไรหมูหรืออะไร ว่าจะลาบปลาไม่ได้ลาบ ต่อมันไล่ลูกว่าลูกชายคนเล็ก นี่นะคะเนาะ ลงหมดเลย ออกไหม ไฟออกไหมเปิดทิ้งไว้แป๊บก่อน เอาออกแล้วออกแล้ว อืมไม่ดีกินนะของ เดี๋ยวไปดูโน่นอีกทีนะคะเนาะหมาจะขึ้นก็ นี่นะคะผักนะคะเต็มเลยนะคะเนาะให้มันออกนะคะ เยอะมากเลย อุ้ยแตงนะคะเดี๋ยวจะออกลูกเยอะเลยทั้งแตงทั้งแตงโม แตงไทยนะคะเรากินแล้วเราโยนมานี่ ปล่อยเขาออกปล่อยเขาออก นี่นะคะมะเขือเทศด้วยนะจ๊ะ มะเขือเทศอ้าวต้นใหญ่นี่ตายหรือว่าถอนโดนถอน ไม่น่าจะใช่จริงเหรอ ต้นโน่นเหรอต้นโน่นเหรอเรามองผิดเลย ไหนออกดอกแล้วเนาะ มะเขือเทศก็ออกดอกแล้ว อืม ไม่น่าจะใช่เราลืมนะคะเนาะ นี่นะคะ เอฟ ซี จ๋า เมื่อวานอ้อลูกหน่อยาวลูกไม่ได้หน่อนี้ออกนะเดี๋ยวแม่จะต้มหน่อนะคะ สับหน่อไว้ต้มกับน้ำพริกกะปิเนาะ ไปดูต่ออีกทีนะคะ วันนี้ยังไงนะคะต่อต่อต่อ ต่อต่อแตนแตนนะคะ ไฟออกแล้วนะ นี่นะคะเนาะเราไปดูนะคะเห็นไหมคะมันเริ่มมีแม่มันเข้ามาแล้วนะ วันนี้แหละนะ มันจะโดนแล้วนะจ๊ะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ มาดูกันเป็นกำลังใจให้แอดหอมด้วยนะคะคลิปนี้ช่วยดูคลิปให้ย้อนหลังแล้วก็กดไลค์กดติดตามนะคะใครที่มีช่องคอมเมนต์ไว้แอดจะเข้าไปตามทุกคนเลยนะคะ นี่ฟ้าร้องนะคะ เรามาดูธรรมชาติท้องไร่ท้องนา เสียงฟ้าร้องนะร้องไกลอยู่นะ ขนาดจะมืดนะคะเนาะ โน่นนะคะ ธรรมชาติท้องไร่ท้องนาวันนี้ไฟนี่ออกว่าทุกครั้งคนอยู่ไม่ค่อยออก อันนี้ตัดนะหญ้านะแต่ทำไมมันตายไม่ใช่อันนี้เนี่ย โดนแดดเหรอ ตายโดนแดดเหรอ นะคะ โน่นนะคะ เอฟ ซี นะคะเก็บชะอมเก็บชะอมก่อนเนาะค่ำแล้วเก็บชะอมนะคะ ดูนะคะ ท้องไร่ท้องนา เสียงนกเสียงการ้องดูเรามาเก็บนี้ก็ได้เราไปดูโน่นก่อนก็ได้เนาะ เสียงนกเสียงกา เนี่ยลูกเอาปลามาปล่อยนี่แหละปลาขาวมันอยู่น้ำอันนี้เนาะ เขาอยู่น้ำไหลลูกชายของแม่นี่ไม่รู้อะไร <laughs> ธรรมชาติท้องไร่ท้องนานี่นะคะ เอฟ ซี เอาซื้อปลามาปล่อยว่าขังไว้นี่วะปลาขาววะนั่น พอดีเขาอันนี้วะ เฮ้ยลูกนี่นะ ปลาเขาอยู่น้ำไหลลูกชาย แม่นี่ ถ้าเลี้ยงปลานั้นได้อยู่นะคะ ซื้อมาตัวถ้าจะแพงอยู่นะคะฟังเสียงนกร้องด้วยค่ะกับธรรมชาตินะคะ นี่นะอุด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 นะ ก็ แตงก็เยอะมากนะคะบรรยากาศบ้านสวนนะจ๊ะโอ้ยโล่งหมดเลยเนาะ ค่ะโล่งหมดเลย ทำความสะอาดโล่งหมดเลย ลูกชายก็เขาทำนั่นทำนี่ทำนั่นทำนี่เขาเป็นคนขยันไม่เคยหยุดนะคะ คิดจะทำนั่นคิดจะทำนี่เขาก็ทำของเขาแหละ นะคะ คนโตแม่โอ้ยผักเยอะเลยนะคะเนาะเดี๋ยวเราเก็บผักกันเด้อ เอฟ ซี จ้านะคะเก็บชะอมก่อน นะคะ อืม มาเก็บชะอมกันนะคะ